อ่ะก็พบกับแนวทางของสตาร์วีกาชาดนะครับนะสำหรับเย็นวันที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับ ใครที่ชื่นชอบแนวทางนี้ก็มาดูกันได้นะใครที่ไม่ชอบก็อืมผ่าน เมื่อวานสตาร์วีเจ็ดเจ็ดสามห้าหนึ่งไม่มาเลยนะครับกาชาดเก้าศูนย์แปดแปดสี่เก้าเด่นแปดนะครับ แปดสี่ ทำไมไม่แปดศูนย์เก้าศูนย์นะครับ ประตูชัยนะครับก็มาที่เจ็ดหกแปดศูนย์หนึ่งเข้าเด่นเจ็ด เจ็ดหกนะครับ สันติภาพเจ็ดหกห้าหนึ่งแปด เจ็ดหกตัวเดียวกันล่ะ เออออกใกล้เคียงกันมากเลยนะครับห้าหนึ่งแปดประชาชนศูนย์สี่สามแปดสองเข้าเด่นศูนย์ไม่มีศูนย์สี่ ศูนย์สาม นะครับเก้าสอง มีไม่มามาแปดสอง extra ห้าเจ็ดแปดสี่หนึ่ง เอ่อห้าเจ็ด สรุปมาแค่เด่นนะครับกาชาดประตูชัยประชาชนเอ็กซ์ตร้านะสี่ตารางนี้มาเด่นหมดเลยแต่เจาะไม่มานะครับเมื่อวาน โอ้เหนือความคาดหมายมาก <laughs> อ่ะมา ลองดูกันวันนี้นะครับว่าจะเจาะเข้าไหมนะครับนะเหมือนรู้ทันเขารู้ทัน <laughs> สตาร์วีนะครับวันนี้จะเด่นไปที่ สี่ห้าตัวเจาะนะครับ สี่เก้า สี่ศูนย์ สี่หนึ่งครับ ห้าเก้า ห้าศูนย์ ห้าหนึ่งครับ สามตัว หนึ่งห้าเก้าเน้นเน้นที่ห้านะ ชอบว่ะห้าเก้า ห้าหนึ่งเนี่ย สี่เก้าเนี่ย เออประมาณนี้นะครับ ส่วนกาชาดนะครับ กาชาดเด่นที่ ห้าหกตัวเจาะนะครับ ห้าสอง ห้าสาม ห้าสี่ หกสอง หกสาม หกสี่สามตัวนะครับ หกห้าสี่นะผมให้เม็ดนี้เลย เน้นเอ่อห้าก็แล้วกัน ห้าสี่เนี่ยหกสี่นี่แหละ ห้าสอง ห้าสาม เอ่อไปประตูชัยนะครับตอนเช้าของวันที่ยี่สิบสองนะครับประตูชัยเด่นที่ เจ็ดกับเก้านะครับตัวเจาะเบิ้ลครับ เปิดหัวมาเบิ้ลเลยกาแฟยามเช้าเจ็ดเจ็ด เจ็ดแปด เจ็ดเก้า เก้าแปด เก้าหกสามตัวนะครับ เจ็ดเก้าหกชอบเอ่อ เก้านะเก้าหกเก้าเจ็ดอ่ะ เจ็ดเก้าแล้วก็เบิ้ลเจ็ดเจ็ดด้วยครับ ส่วนสันติภาพนะครับจะเด่นไปที่ ห้าหกนะครับ ตัวเจาะ ห้าเจ็ด ห้าแปด ห้าเก้า หกเจ็ด หกแปด หกเก้านะครับ สามตัว ห้าหกแปด เน้นที่หกนะครับหกแปด หกเก้า ห้าแปด ตามนี้ อ่ะไปดูประชาชนประชาชนนะครับเด่นที่ สามสี่ตัวเจาะนะครับ สามศูนย์ สามหนึ่ง สามสอง สี่ศูนย์ สี่หนึ่ง สี่สอง สามตัวนะ เก้าสามศูนย์เม็ดเดียวนะครับ เน้นสามก็แล้ว สามศูนย์ สี่ศูนย์ สามสอง สามหนึ่ง ไปดู extra นะครับ extra จะเด่นที่ หนึ่งสอง ตัวเจาะนะครับ หนึ่งสาม หนึ่งสี่ หนึ่งห้า สองสาม สองสี่ สองห้า สามตัวนะห้าสองสี่ นะครับสามตัวแตกห้าสองสี่เด่นสอง สองห้า สองสี่ สองสามนะครับสำหรับแนวทางอ่ะโอเคโชคดีทุกคนนะครับใครที่ติดตามอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ คืนนี้ก็ลุ้นลาวพัฒนาลุ้นนอยไปเสร็จก็ไปลุ้นลาวพัฒนาก็แล้วกันนะครับวันนี้ขอให้มานะรอบที่แล้วนี่เสียดายไปอยู่ข้างหน้าห้าห้าสี่เต็มๆ วันนี้ขอสามตัวท้ายนะครับผมสำหรับวันนี้โชคดีครับ